Hello อรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้สุขุมวิทอากาศดีมาก นี่เดินช่วงเที่ยงไม่ร้อนเลยนะ แดดไม่ร้อนเลยอ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนสุขุมวิทนะคะ บรรยากาศชิลมากนะคะ ก็ จะ คือแถบนี้ก็ใจกลางเมืองเนาะ แล้วมันเบาบางอ่ะ มันแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นโซนที่จะมีแต่เหมือนเดินอยู่ต่างประเทศนะ เหมือนเดินอยู่ต่างประเทศเพราะว่าฝรั่งคนอินเดีย คนญี่ปุ่น คนจีนทางนั้นนะคะ ก็ถนนสุขุมวิทวันนี้ ถ้าถามว่ารถหนาแน่นไหม ก็ ไม่หนาแน่นนะ ไม่หนาแน่นนะ ถือว่าเบาบาง ถือว่าเบาบาง แล้วก็ แดดดีมาก แดดไม่ร้อนอ่ะ แดดไม่ร้อนเลย คือแบบบรรยากาศดี อันนี้จะเป็นสุขุมวิทอะไรอ่ะ ก็เส้นสุขุมวิทนะคะ ตรงอโศกสุขุมวิทก็จะเป็นร้านพวกแบบอย่างเงี้ย ร้านที่ ก็จะ เป็นแบบว่านิดนึงนะคะ จริงๆแล้วมันไม่แพงนะ จริงๆแล้วมันไม่ได้แพงมากนะคะ เส้นนี้นะคะ มันไม่ได้แพงมาก แต่มันเป็นสถานที่ที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ เส้นเศรษฐกิจแล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะเยอะ เหมือนเดินอยู่ต่างประเทศมากกว่านะ แล้ววันนี้ความพิเศษก็คือว่าจะบอกว่าไม่ร้อนเลย เดินตากแดดนี่ไม่ร้อนเหงื่อไม่ออกเลย อากาศเย็นมาก ก็เดินสบายๆได้เรื่อยๆนะคะ เส้นสุขุมวิทก็ของกินเยอะอยู่นะ ของกินเยอะอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตเดินข้ามถนนแป๊บนึงนะคะ เดินข้ามถนนแป๊บ อากาศดีนะคะ อากาศดีมาก เนี่ยดูแดดดิไม่ร้อนเลยอะ ชอบอะ เป็นกรุงเทพที่แบบว่าอยู่ในช่วงที่แบบว่าหน้าหนาวแล้วมันโอเคมาก อันนี้สุขุมวิท20นะคะ เดินมาสุขุมวิท20มาทำอะไร มาหาร้านยำสักร้านหนึ่งนะ มาหาร้านยำสักร้านหนึ่งนะคะ ทาน ก็ เส้นนี้มันจะเป็นเส้นที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นที่คนต่างประเทศหรือคนต่างชาติอยู่ค่อนข้างเยอะมากนะคะ ก็เดินมานี่ยังไม่เจอคนไทยเลยนะคะ ก็จะเจอแต่ฝรั่ง บอกได้เลยมา เดินมาเนี่ย น้ำหนึ่งเดินมาเนี่ยยังไม่เจอคนไทยเลยนะคะ ยังไม่เจอคนไทยเลยเอาสิ เจอแต่ฝรั่งอะ หลับตาตื่นขึ้นมานึกว่าอยู่ต่างประเทศ
Yes, I thought the first one, well, the
จะบอกว่า แต่ถ้าแถบทางนู้นน่ะจะเป็น แบบร้านกลางคืนนะคะ ถ้าเป็นกลางคืนก็จะเป็นสีสันมากนะคะ สุขุมวิทเส้นนี้เนาะมันจะเป็นแบบเป็นบาร์ เป็นร้านคาเฟ่ เป็นรีสอร์ทนะคะ ที่คนต่างชาติเขาอยู่โรงแรมอยู่บนคอนโดแล้วก็ลงมาอะไรเงี้ย ลงมาทานอะไรเงี้ย ถ้ากลางคืนเดี๋ยววันนี้น้ำหนึ่งเลิกงาน6 โมงเดี๋ยวจะลองมาเดินนะคะ survey ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ก็เดินใกล้จน นี่เดินมาจนถึงไหนเนี่ย สุขุมวิท22เลยนะ สุขุมวิทวันนี้ไม่ร้อนเลย อากาศดีมากนะคะ อากาศดีมากกรุงเทพอากาศดีมาก ชอบนะคะ แล้วก็สะอาดค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเดินมาอ่ะให้ดูอ่ะไม่เจอคนไทยเลย พูดตรงๆ ไม่เจอคนไทยเลย เจอต่างชาติทางนั้นเลยนะคะ ส่วนเมื่อก่อนเป็นคนที่กลัวฝรั่ง กลัวคนต่างชาติมาก เพราะเราคิดว่าเราคุยภาษาอังกฤษไม่เป็นใช่ไหมคุยภาษาอังกฤษไม่เป็นแล้วเราก็จะรู้สึกว่าไม่อยากคุยกับเขาด้วย แต่เดี๋ยวนี้นะ ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาขอความช่วยเหลือหรือเขาเดินยืนเก๊ๆกังๆก็จะรีบเข้าไปช่วยเขาเลยนะคะ เพราะว่ามันได้ฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวอยู่แถบนี้ก็คือแบบว่าฝรั่งล้วนๆนะ ตรงนี้ถึง นะคะ บาร์ก็จะเยอะนะ ถึง Holiday Inn แล้วนะคะ จริงๆมาหาโลตัสนะ มาหาโลตัส ไม่มีอ่ะ เออ โซนนู้นเห็นไหมคะ ก็จะเป็นโซนกลางคืนมันจะคลึกครื้นเนาะเส้นเนี้ยกลางคืนมันจะคลึกครื้นเดี๋ยวขออนุญาตข้ามถนนแป๊บหนึ่งนะ แดดดีมากอ่ะ คือไม่ร้อนอ่ะ แดด อันนี้คือเที่ยงจะบ่ายแล้วนะ ยังไม่ร้อนเลยอ่ะ แบบว่าบรรยากาศดีนะคะ เหมาะกับการท่องเที่ยวนะ ก็โอเคนะ มาวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่ค่ะ อันนี้คือเดินมาจนจะแบบว่าหนึ่งสถานีรถไฟฟ้าแล้วป่าวะ นะคะมาตามหาร้านยำนะ สักร้านอุ้ยโดมิโนพิซซ่านี้ใหญ่มาก โดมิโนพิซซ่าใหญ่มาก นะคะ โดมิโนพิซซ่าสาขานี้จะอยู่ตรง Holiday Inn นะคะ สุขุมวิท 22 นะคะ น่าจะแบบว่าอลังการที่สุดที่เคยเห็นแล้วแหละโดมิโนพิซซ่า เชอร์กิลเบอร์เกอร์อุ้ยดูดิ อุ้ยน่าจะเป็นแบบฝรั่งนั่งกินอยู่อะอลังอะดูดิอลังอะ เออเห็นไหมน่ากินนะร้านนี้คือแบบราคาไม่แพงนะ ซูมเข้าไปดูนี่199เองนะ ราคา199ราคา129เอาไงดีอะลองเบอร์เกอร์ไหมอันนี้คือเบอร์เกอร์แบบว่า แบบของฝรั่งเลยนะ ของฝรั่งเลย แล้วก็จะมีนี่นะคะ ร้าน ชาลีแม็กนะคะ คือบอกว่า <laughs> อย่างที่บอกค่ะ เดินมายังไม่เจอคนไทยเลย เพราะว่าเจอฝรั่งล้วนๆเลยเนี่ยจริงเนี่ยเห็นไหมเดินสวนมานี่ไม่มีคนไทยสักคนจริงๆนะคะเหมือนอยู่ต่างประเทศแล้วแหละกูว่าตอนนี้คือแบบโซนนี้คือเหมือนกูอยู่ต่างประเทศอะ <laughs> อันนี้ก็จะถึง เส้นทางลัดไปเพชรบุรีนะคะ ไปเพชรบุรีนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆ ตรงนี้น่าจะเป็นคอนโดใหญ่นะคะ เดินมาถามว่าเดินไกลไหมเป็นพวกอีชอบเดินนะ ชอบเดินเที่ยว ชอบเดินแบบว่ายิ่งอยู่เส้นสุขุมวิทนี่นะแบบโอ้เดินอลังการ แต่ตอนเย็นก็ไม่ค่อยอยากเดินเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันพลุกพล่านเนาะ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้อากาศมันดีก็เลยแบบว่า มาเดินเที่ยวปกติแล้วจะไม่ได้เดินอย่างนี้นะ ถ้าเป็นวันปกติเวลาแบบนี้มันจะร้อนมากนะคะ ร้อนมากแล้วก็แบบโอ้ยรถติดน่ะ แต่นี่รถฝั่งตรงนู้นไม่มีเลยอะ <laughs> ตายละ อันนี้หลุด ที่มัดผมหลุดอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะคะ อ่ะก็ เชือกมัดผมหลุด เชือกมัดผมหลุดนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็โอเคเลือกนะคะ เดินมาจนถึงไหนแล้วล่ะเนี่ย สุขุมวิท100เท่าสุขุมวิท20 กว่าแล้วนะตอนนี้ อากาศไม่ร้อนนะ จริง สวยไหมสวยไหม จริงๆใจกลางเมืองกรุงเทพจริงมันก็น่าอยู่แหละแต่ว่าค่าครองชีพมันสูงนะคะ ฝรั่งมาอยู่บ้านเราเขาไม่สูงเท่าไหร่หรอกค่าครองชีพบ้านเงิน บาทอะไรนะ1 US ของเขาก็ตั้ง20-30 บาทบ้านเราเนาะเพราะฉะนั้นเงินเดือนเขา ประมาณแสนสองแสนเขาก็อยู่บ้านเราได้สบายๆเลยนะคะ ผมหลุดผมหลุด ตอนนี้เดินมาถึง ยังไม่ถึง1สถานีหรอกแต่ว่าเดินมาเรื่อยๆเที่ยว เดินเที่ยว วันนี้เดินตะลุยสุขุมวิท สุขุมวิทนะคะเดินตะลุยสุขุมวิทนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะโล่งโล่งนะคะรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ให้ดู ก็ทำงานวันอาทิตย์นะคะก็ชิลๆดูแต่งตัว รองเท้าแตะเอ้ยไม่ได้กางเกงขาสั้นนะคะมาทำงานนะคะก็เดินชิล คืออยู่ในกรุงเทพเนาะอย่างว่าบางคนบอกอยู่ในกรุงเทพอุ้ยปั่นกันมันวุ่นวายมันนั่นนู่นนี่มันจริงๆมันก็มีหลายโซนนะจริงๆกรุงเทพมันก็มีหลายโซนทางชั้นนอกปริมณฑลนะคะชานเมืองจะมาถึงชั้นใจกลางเมืองแล้วก็จะมาถึงชั้นที่เป็นโซนเศรษฐกิจ แล้วก็ชั้นที่เป็นโซนเศรษฐกิจตอนนี้มันมีหลายมันมีหลายที่อ่ะนะ ตรงนี้ถึงไหนแล้ววะ คือหาโลตัสก็ยังไม่เจอเลย คือไม่เคยเดินมาไกลขนาดนี้นะบอกเลยอันนี้คือเป็นการเดินมาไกลครั้งแรกของน้ำหนึ่งนะคะ เดินมาจนถึง ไหน อ๋อวิลล่ามาร์เก็ต วิลล่ามาร์เก็ตอยู่แค่นี้เอง ฮะโอ้ เดินมาจนถึง อันนี้จะเป็น อ่ะไหนๆก็มาแล้วนี่นะคะ เดินเที่ยวไหนแล้วกันเนาะ1 ชั่วโมง เดินเที่ยวไหนแล้วกัน สวนใหญ่ใจกลางเมืองนะคะสวนใหญ่ใจกลางเมือง สวนสมเด็จ พระบรมราชินีเหรอ สวนใหม่อะตรงนี้ ไม่เคยเดินสวนทางนี้ยังไม่เคยเดิน ใจกลางเมืองข้างบนเป็นรถไฟฟ้าแล้วก็ข้างหลังเป็นเมืองนะคะข้างหน้าก็เป็นตึกใหญ่อ่ะ อันนี้คือ อันนี้นะคะ แซบ สวยนะสวยสวนนี้สวยอุทยานเบญจสิริอ๋อ สวนเบญจสิริจะอยู่ที่หนึ่งส่วนนี้เป็นอุทยานเบญจสิริก็เล็กๆใจกลางเมืองนะ เล็กๆใจกลางเมืองแต่ก็สวยนะสวยนะ ดูดิเราเดินเข้าไป นิดนึงไหม เดินเข้าไปนิดนึงไหม คืนนี้ยังไม่ได้ของกินเลยประเด็นนะ ยังไม่ได้ของกินแต่ว่าอุ้ยต้นอันนี้ต้นอะไรนะ นะเดินมานิดเดียวก็ถึงแล้วอะที่เที่ยวที่แบบเดิน ลงสถานีพร้อมพงษ์นะคะถ้าใครจะมาสู่เขาเรียกว่าอะไรนะอุทยานเบญจสิริกิติ์มั้งน่าจะใช่ก็ลงสถานีพร้อมพงษ์นะคะ สถานีพร้อมพงษ์ แล้วก็เดินเข้าได้เลย ถึงปั๊บก็เดินเข้าได้เลย ตรงข้ามก็จะเป็นเอ็มโพเรียมกับ เอ็มควอเทียนะคะ ตรงข้ามเดี๋ยวเดินขึ้นไปให้ดูเนาะนี่เดินมาหนึ่งสถานีรถไฟฟ้าเลยนะ เดินข้างล่างข้างตรงนู้นก็จะเป็นเอ็มโพเรียมกับเอ็มควอเทีย ไป เราไปเดิน เข้าไปข้างในดีกว่า ที่ทำงานอยู่นู่นน่ะเดินมาประมาณเกือบ1 กิโล เป็นอีพวกช่างเดินนะอีลูกช่างเดินนะ โอ้ยอากาศดีวันนี้ไม่ร้อนเลยจริงๆวันนี้แบบอากาศหนาว แล้วก็อากาศดีมากนะคะอากาศดีมาก อยู่ที่อุทยานเบญจสิรินะคะ เบญจสิริที่สถานีพร้อมพงษ์ค่ะ มาเดินเล่นสูดอากาศมาสูดออกซิเจนนะคะ เนี่ยคนเขาก็มาแบบมันก็มาง่ายนะมันก็มาง่ายเอาจริงๆมาง่ายนะลงสถานีพร้อมพงษ์ก็จบเลยนะคะ คนก็จะมาปิกนิกกันนะเยอะนะเป็นที่เล็กๆแต่คนมาปิกนิก เป็นที่เล็กๆแต่ว่าคนมาปิกนิกกันเยอะมากนะคะมันอยู่ตรงนี้เองอ่ะข้างหน้าก็จะเป็น สถานี พร้อมพงษ์นะคะ อันนั้นเป็นเอ็มโพเรียมกับเอ็มควอเทีย เอ็มโพเรียมกับเอ็มควอเทียป่ะแต่ว่าเอ็มควอเทียแน่นอนเอ็มโพเรียมหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เดินชิลๆแป๊บนึงก็พอเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปทำงานนะ เดินมาให้เห็นก่อนแล้วกันเนาะวันนี้มาแบบ ใกล้ๆคือจะเป็นคนที่ชอบอย่างนี้แหละ adventure นะคะเป็นคนที่ชอบ adventure ไม่ชอบแบบอยู่ในห้างอะชอบมาอยู่กับดินหินทรายเด็กชนบท เด็กชนบทก็ชอบอยู่กับดินหินทรายนะ นะ มันก็เขาเรียกอะไรนะ ก็เป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองที่มาได้ง่ายเลย มันไม่ได้ไกลมากแล้วก็อยู่ใกล้กับห้างใหญ่ๆอย่างเอ็มควอเทียเลยอ่ะนะ หรือไปเดินเอ็มควอเทียดีวะเนี่ย ไปกลับกันดีกว่า มีงานที่ต้องทำอยู่นะ ข้างบนนะ ใจกลางเมืองเนาะ อย่างว่าแหละค่ะอยู่ในกรุงเทพนะคะมันก็แลกมาด้วยกับค่าครองชีพที่ค่อนข้างสูงมากถ้าเราไม่ได้มีบ้านอยู่ที่กรุงเทพเนาะค่าใช้จ่ายที่มันจะต้องตามมาคือค่าบ้านค่าเช่าบ้านค่าเช่าพื้นที่ในการที่เราต้องอยู่นะคะ มันก็สูงอยู่แต่ถ้าเป็นคนที่เกิดกรุงเทพอยู่แล้วมีที่อยู่กรุงเทพอยู่แล้วมันฟินนะ มันฟินนะ อ่ะเดินกลับ กันเถอะ ใครก็ตามที่มองหานะคะวันหยุดนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปแหกแหก แหก เดี๋ยวดู <laughs> ไม่หนีเว้ยไม่หนี บิน มันไม่หนี มันไม่หนีเลยมันชินคนมากมันวิ่งแหกเฉย วันนี้ก็มารีวิวนะคะ อีกที่หนึ่ง คือหลายคนบอกว่า อยู่กรุงเทพก็ต้องเที่ยวแต่ห้างไปเดินห้างไปเดินที่แบบ ในห้องแอร์อย่างเดียวแต่จริงๆน้ำหนึ่งอาจจะชอบพาทุกคนหรือมารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวที่มันเป็นธรรมชาติแบบนี้มันก็มีแล้วมันฟรีนะคะมันก็มีแล้วมันฟรีแล้วเราสามารถมาใช้ชีวิตแบบว่า relax ได้อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นอุทยานเบญจ สิรินะคะอุทยานเบญจสิริอยู่ลงสถานีรถไฟฟ้านะคะ BTS พร้อมพงษ์แล้วก็เดินลงมาได้เลยก็ถึงอุทยานเบญจสิริตรงนี้ถามว่ามันมีอะไรพิเศษไหมนั่นนี่ก็ไม่หรอกแต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบว่าเขาเรียกว่า โอโซนอะ relax มาก relax นะคะ relax ขึ้นนะอยู่ในเมืองมันมีตัวเลือกมันไม่ใช่มีแค่ห้างมันไม่ได้มีแค่ห้างสรรพสินค้านะคะ ไม่ได้มีแค่ในห้าง ไปติดรถติดมันยังมีสถานที่ที่เป็นโอโซนในเมืองแบบนี้อยู่นะคะก็เดี๋ยวกลับไปทำงานกันดีกว่า เดินมาไกลมาก เดินมาไกลมากนะคะ จะบอกว่า กูยังไม่เจอคนไทยเลย เจอแต่คนต่างชาตินะคะ เมื่อยมือนิดนึงนะคะเมื่อยมือนิดนึง อุทยานเบญจสิรินะคะอุทยานเบญจสิริหมุนให้ดู ก็ คิดว่า เป็นที่ที่ ควรมานะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ออกมาแบบอยู่กับเขาเรียกว่าธรรมชาติมันก็สดชื่นนี่นะสดชื่นเลยล่ะ อ่ะแล้วก็จะบอกว่า วันนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่า แดดไม่ร้อนเลย แดดไม่ร้อนเลยนะคะแดดไม่ร้อนเลย ไปโอเคหาอะไรกินก่อนนะคะบ๊ายบายกลับไปทำงานแล้ว